เด็กๆ คะวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน What we are going to do today?
Chocolate.
Chocolate. Yes.
Chocolate.
Everyone say chocolate.
Chocolate. Chocolate.
Chocolate.
Chocolate.
Okay.
Chocolate.
Chocolate. Good. Chocolate. วันนี้เราใช้ช็อกโกแลตสีอะไรคะ What color is it?
White.
White. เราจะใช้ white chocolate นะคะ ใช้แบบ compound นะ compound แปลว่าอะไรพี่เพลิน compound เหมือน
ก่อน
ผสม compound sentence ประโยคที่ผสมกันใช่ไหมคะ
อ๋อใช่หนูเรียน
อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาช็อกโกแลตไปละลายในไมโครเวฟโอเคไหม
ค่ะ
เอาช็อกโกแลตใส่ถุงเลย
อะไรคือนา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  ไม่ใช่นานานานะ
โอเค ทุกคนได้ช็อกโกแลตยังคะ
คนละ
อ่ะพี่เฟิร์นสรุป เราก็ใส่ไปในช่องปุ๊บปุ๊บเหมือนระบายสีเลยปุ๊บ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  เดี๋ยวให้คุณแม่ช่วยได้นะแต่ละคน
เลยต้องเอาอะไร
เอาช่องอื่นด้วยลูกโอลาฟล่ะ
หัวมันด้วยหัว
เก่งจัง
เหมือนบีบอะไรเลย บีบยาสีฟันของพี่เพลินอาจจะแบบ
เก่งมากลูก
ได้ไหมพี่เพลินอ่ะเพลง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 
แข็งไหมไปเวฟเพิ่ม
ก้อย
หายไปไหนเนี่ยมันแหว่งไปไหนเจน่ารู้ไหม
เจน่ารู้ไหม
เนี่ย
ช่วยบอก
ได้แล้วลูก ไล่หัวออกก่อน
หอมช็อกโกแลต
แล้วเดี๋ยวขอบดำๆมันจะไม่ติดนะ
How was it? How was it?
ไอ้ดำๆมัน
Show Daddy.
ตัวใหญ่
โอ้โหเดี๋ยวเราแอบไปกิน
เลย
หมดแล้ว
แล้วอ่ะ
รอบหน้าไงต้องเอาอะไรให้ อ่ะน้องเพลงไม่เอา L หรือดูป้าก้อย
แสด งไม่ดู
นี่ของหนู
อ่ะ you can
เห็นไหมเนี่ยไหมขอบ
you
แกะได้เลยแกะออกมาไงนี่
ก็เต็มด้วยลูกเห็นไหมคะ ว้าว
ไม่กิน
จะไม่เห็นลาย
ลูกกินแค่อันนี้จริง
อ๋อ
ใหญ่ เค้กอะลูกไม่ได้กินลูกกินแค่อันนี้
และ อย่างนี้รู้สึกว่า
ว้าว
พรุ่งนี้ต้องทำเค้กแล้วล่ะ
เจน่าตัว
เค้กก็สวย
หนูอยากเอานี่พี่มีให้ดื่มด้วย
โอ้โหนี่ให้ลุงดมดูกัด
ให้ดื่มด้วย
เฮ้ยขอนะก้อยนะขอนะก้อยขอ
ว่า
อ้
ปลาบูตัว
เชิญค่ะเดี๋ยวป้าจะแจกคนละ
าวอันนี้
ดูนี่ชอบสองตัวนี้
เอาให้สองตัวก็ได้ใช่ กายอ่ะ โอเค